สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม ก็จะมาตามแนวทางลาวพัฒนา ของพ่อหวันกันเนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่17วันศุกร์ที่17ตุลา2568พี่น้อง มาเบิ่งผลลาวพัฒนา เมื่อวันพุธเนาะพี่น้อง มื้อวันพุธเลขมันออกกัน152เลขล่างคือ91นะพี่น้องเด้อ วันพุธที่15เนี่ย ของพ่อหวันนั่น จับคู่บ่เข้าหรอกพี่น้อง เข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งกับเข้าตัวร่องซ้ำ เพิ่นไปเน้น8เพิ่นเข้าตัวร่องพี่น้อง มีแต่93 94 95เลขมันออก91เลขวิ่งเข้า9นี่พี่น้องนี่ เลขวิ่งเข้า9อยู่ เป็นจังไดเนาะพี่น้อง รัฐบาลไทย มานกันบ่น้ออะไรกันบ่น้อ เลข6บน6ล่างเนาะพี่น้องรัฐบาลไทยก็ได้ บนก็6เอ้ยบน96ล่าง61เนาะ วันศุกร์17 68ลาว พ่อหวัน วิ่งลูดบนล่าง 3กับ4เน้น3 3กับ4เด่นที่3เขียนผิดพี่น้อง เพิ่นให้37 38 39 37 38 39ได้พี่น้องเลย47 48 49 6คู่พี่น้อง มีหลัก3กับหลัก4ส่วนเลข3ตัวนี้037 0 3 7 1 3 8 2คู่พี่น้อง อันนี้คือ 3 ตัวเน้น 138 นี่ สองตัวเน้น 37 แล้วก็ 38 ถ้าพี่น้องมักหลักสี่ก็คือ 47 48 49 แล้วพี่น้อง เจียงครับ วันศุกร์ที่ 17 ตุลา 2568 ลาวพัฒนาพ่อหวัน วิ่ง 3 กับ 4 เด่น 3 รอง 4 จับคู่ 37 38 39 47 48 49 ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง 37 กับ 38 นี่ ส่วนนั้น 037 เป็นตัวรอง ตัวเน้นนี่ก็คือขีดตีกรอบไว้แล้วพี่น้อง 138 นี่เป็นตัวเน้น เลข 3 ตัวได้พี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณขอบคุณพ่อหวันหลายๆ ครับผม เอาโชคหมานกัน มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง มันๆ เฮงๆ ปังๆ กัน เอาฝากนะพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ สวัสดีครับผม